มาฮอดแล้วบ่ โอ้นั่นเลยคุณพระก่อนละ เอาไปตั้งทั้งหน้าหั่น ทั้งหน้ามาเครื่องเสาหั่นล่ะ เสียงระฆังดังกังวานเป็นสัญญาณบอกให้ทราบ ถึงซึ่งเวลาที่ทุกฝ่ายพร้อมกัน ความหมายสั้นๆคือพร้อมกันจากบิณฑบาต ทั้งสามสาย และเสียงระฆังทางโรงกัปปิยภูมิโรงครัวของเราก็พร้อม วันนี้แจ้งให้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบ <coughs> ว่าเป็นวันสำคัญของบวรพุทธศาสนาของเรา บางที่บางแห่งจัดเป็นมโหฬารจริงๆ เรียกว่าจัดเป็นมโหฬารคือใหญ่โตมาก เพื่อ ประกอบพิธีอันเป็นบุญเป็นกุศลทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัท มีความปลาบปลื้มปีติเอิบอิ่มใจ ดีอกดีใจ <coughs> ว่าสมเด็จพ่อคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา จะได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ ลงมาสู่โลกมนุษย์ดังที่หลวงตาปรารภให้ฟังเมื่อวาน วันนี้เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะ เรียกว่าทำบุญพิเศษ เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นพุทธบริษัท <coughs> ถือปฏิบัติ วันนี้จึงเป็นกรณีพิเศษเด้อเพราะการลงมา จังบ่สวย มาพอออกเราบ่ค่อยมาในแม่พอออกก็ดี แม่ชีแม่พร่ำมาหลายๆเบิ่งมื้อนี้มา ถวายสังฆทาน ญาติโยมผู้ใดนั่งสะดวกก็ลงมาโลด บุญพิเศษเพิ่นเอิ้นว่ากุลีกูจอ จังสินะ เด้อ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปบนสวรรค์นั้น3 เดือน โปรดพุทธมารดา แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่พระองค์เสด็จ วันคล้ายวันที่พระองค์เสด็จ จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ลงมาสู่โลกมนุษย์เพื่อโปรดชาวโลกอีกต่อไป เพราะฉะนั้นพวกเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน <coughs> พึงเอาใจใส่และพึงทราบ เหมือนกันกับพ่อแม่ของเราไป ต่างประเทศ นานนาน แล้วก็พ่อแม่จะกลับมา เมื่อพ่อแม่กลับมาลูกๆก็ดีใจ ลูกหลานก็ดีใจญาติพี่น้องก็ดีใจ นี่เพราะฉะนั้นวันนี้จึงถวายสังฆทาน เป็นกรณีพิเศษ ดอกไม้ในของทิดฟุกเมืองจันทบุรีเด้อ ดอกไม้ เพิ่นว่าเอาเข้าตั้งต้นกฐินเอาเข้าร่วมกฐินได้ไหมหลวงตา เพิ่นให้จัดมาเพื่อเอาเข้ากองกฐินนั่นนี่ต้นดอกไม้สองต้นเนี่ย สองแจกันเนี่ย ส่วนกองสามกองนั่นเป็นของโยมแม่ด็อกเตอร์สุนันทาลีเลิศพันธ์ ไปบางยานไปกรุงเทพก็ไปพักที่บ้านเพิ่นสะดวกสะดวกโยมแม่เพิ่น ทั้งหลวงไส้โยมบัณฑิตได้เลิศพันธ์ แต่นิมนต์หลวงตาไปเยี่ยมบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นเฮ็ดคักคักอีหลีนะ หายากยากเสียคือบ้านโยมแม่โยมบัณฑิต จัดโต๊ะหมู่จัด แท่นพระพุทธรูปนี่ ว่าแม่นเฮ็ดคักอีหลี คือกันก็เฮ็ดอยู่วัดเพิ่นเฮ็ด หลวงตา ไปเบิ่งแล้วก็โยมแม่ก็ทำวัดเช้าพา ลูกพาหลานทำวัดเสาคู่มือคู่มือ แหกเคยอยู่วัดอย่างนี้มีอาสนะมีอย่างพร้อมพุ่นเด้ ส่วนโยมบัณฑิตลี่เลิศพันธ์ก็ทำวัดเสมอเสมอนั่งภาวนาพันว่า จะว่าเพิ่น <coughs> ส่ง สามกองมาถวายนี่เอามาได้หลายมือแล้วล่ะ แต่ว่าว่าสิเอามามือใดก็มิจะลืมมื้อนี้คือพ่อ เด้อมาถวายสังฆทานหลวงตามื้อนี้สิแจกกับสบู่ พระนวสบู่มะขาม ดอกบัวคู่เด้อ เพื่อญาติโยมแม่ชีแม่พราหมณ์ผู้ใดบ่เอาผู้นั้นบ่ รวย รวยบุญได้ ว่าแม่นรวยแนวอื่น <coughs> จังสินะ เพราะฉะนั้นก็ อันอีกกองหนึ่งหันเป็น ยาสีฟัน ฟ้าทลายโจร288หลอดพุนะ สบู่มะขามนี่244 264ก้อน แชมพูมะกรูดนี่288ขวดพุนะ เสียไว้แจกเธอละอันละอัน บ่แจกพร้อมกันดอกมันบ่ม่วน เมื่อสันวันดีเมื่อเศรษฐีอมุตตโส เนาะ โตกอันนี้แม่นโตกแม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วแม่อกตกแต่งแล้วพ่ออกตกแต่งแล้ว จังใดย่อมา สันตัว เซินขวนพิเศษซะมื้อนี้เนาะ เมื่อวานฟังมามาโอแหล่ หลวงตาบ่ได้ขึ้นมาแต่ฟังอยู่ทั้งลมบน เนาะครูบาอาจารย์บรรเทศปูกอบแน่พระมหาอดิศักดิ์แน่ พระมหาธรรมกรแน่พระมหาอภิสิทธิ์แน่พระมหาพงษ์ระพีแน่ ประโยคเก้าสองรูปประโยคเจ็ดสองรูปประโยคสามรูปหนึ่งพุนะ โมแมนธรรมดาเด้ เทศนั่นเพราะฉะนั้นบัดนี้ก็ สมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะ พอออกนี่มิแต่ผู้เฒ่าเว้ยเอาพ่อใหญ่สวัสดิ์ มาจุดเทียนแทนพี่น้องเป็นตัวแทนมา เนาะอายุ80กว่าปีแล้วยังขี่รถเซ้ยอยู่ โอ้จะแม่นบุญหลาย
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ
เห็นบ่ล่ะ เห็นแล้วบอก
แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสัพพะสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาถ้าพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ ทั่วโลกา มาดาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา บุญพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่พาน เรียงเป็นฐาน อยู่สองลอง พวงคา ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ นำไป เพื่อ
สาธุ บูชาทหารสก่อนนะ
จงปราณีปวงข้า เถิด
ตั้งไว้ทั้งหน้าโลดละ หน้านั่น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  นั่นแล้วนั่นแล้ว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
เอาออกนั่นนะ
ยังพันเต วิสุงลักขณา ทายา ติสรเน นะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังปันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จามา ตติยัมปิ มายังปันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จามา
ญาติโยมทั้งหลายเด้อ ทุกฝ่ายวันนี้เป็นวันเทโวโรหณะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าของเราเสด็จลงมาจากดาวดึงส์เทวโลก เราก็ทำบุญ เพื่อ เป็นบุญเป็นกุศล ใน บุญที่สมควรที่เราจะไปทำเป็นกรณีพิเศษลักษณะที่ว่าต้อนรับสมเด็จพ่อความหมายสั้นๆเพราะฉะนั้นจากนี้ไปสำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอม และก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจพระสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิติตั
สา
ง
ธุ อามะภันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันต
สา
ิ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
ก่อนที่จะถวายสังฆทานอนุโมทนาพ่ออานนท์ ขออภัยพระอานนท์ ถาวโรพ่อวันไสโกษาเสนาพร้อมญาติญาติ ทำบุญวันออกพรรษาค่าภัตตาหาร100 บาทใช้หนี้สงฆ์100 บาท ปฏิทินให้พ่อใบแม่ราตรีโกษาเสนาพร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไป ครูปัจจาอาจารย์เทวดาอารักษ์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรนิพพานะปัจจโยโหตุพระภานุวัตร สิริวังโส ทำบุญทุกอย่างภายในวัด100 บาท คุณพ่อบัวเสย เรืองชาแม่อุ่นใจเรืองชาอุทิศให้ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปเจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลาย100 บาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ น้อมจิตน้อมใจถวาย บูชาข้าวพระพุทธภัตตาหารสังฆทานตามลำดับตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนั
สุป
ง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนังโอทนังอุทกังวรัง
กังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตาน
ภัติตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิโต
มาตาปิโต
อาทินันจา
อาทินันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การกตานั
กาลกตานัง
ง สัมภาสตานั
สัพพสตานัง
ง ทีฆรตั
ทีฆรตัง
ง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุข
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ภัตตาหาร พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงร
โปรดัจงรับ
บ ภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ภัตตาหาร พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวร
สุขในสวรรค์
รค์ สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเว
บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งของ
ขอจงให้สำเร็จ
ขอจงให้สำเร็จ
ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย โหต
สา
ุ
ธุ
โยมถวาย อาหารเด้อ พร้อมกันหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาต่อไปเป็นตัวแทนเด้อถวาย ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ โยมแม่ด็อกเตอร์สุนันทาลีเลิศพันธ์ ได้มีศรัทธาถวายผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ หนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
พิจารณาอาหารนะ